誰かが君の想いを抱きしめるまで。
โอเค สวัสดีครับ อยู่กับอนิเมะฮิเมะเราก็มาอยู่กับเกม Rider War Genesis เช่นเดิม รอบนี้ก็จะเป็นตัวของวิซาร์ดนะครับผม โอเค ก็จัดไป วิซาร์ดมี 2 ฟอร์มอีกแล้วนะครับผมฟอร์มร่างสุดยอดก็ต้องเล่น 2 คลิปอีกแล้ว <laughs> ไอพวกหลังๆเนี่ย ที่อัดช้ากว่าเพื่อนไม่ใช่อะไรนะ เพราะมันมี 2 ฟอร์มนี่หรือว่า โอเค ก็ตัวของไอวิซาร์ดเนี่ยเดี๋ยวนะ เปิดให้ดูก่อน โอเค ก็จะมี 2 ฟอร์มเลยนะครับผม ก็จะมีฟอร์ม All Dragon ก่อน แล้วก็จะเป็น Infinity จะมี 2 ฟอร์ม เราต้องเล่น 2 รอบ ก็เดี๋ยวขอใช้ All Dragon ก่อนละกัน Infinity ไว้ใช้ทีหลัง โอเค ไปลุยเลย ถ้าเป็นเกมภาค 2 ของเกมนี้นะ เราจะใช้ร่าง Dragon ไม่ได้ครับผมคือแบบว่าเปิดท่า Dragon ได้ แต่ว่าเราจะหลุดออกจากร่าง Dragon ทันทีหลังจากที่ใช้เสร็จ ถ้าเป็นพวก Dragon ธรรมดานะ อย่าง Flame Dragon Hurricane Water อะไรพวกเนี้ย พอใช้ท่าเสร็จปุ๊บก็จะคืนร่างทันที แต่ว่าในเกมภาค 3 เนี่ยจะพัฒนาขึ้นมาก็คือเราสามารถต่อสู้ในฟอร์ม Dragon ได้เลย
さあ、ショータイムだ。
ก็ดีขึ้นนะครับผมก็ดีขึ้น
とっとと片付ける。
โอเค บิ๊กไม่โดน โดนเฉย นัดแรกไม่โดน นัดสองโดนไหม
フィナールだ。
โอเค ใช้ Dragon เลยนะ Flame Dragon ก่อน
フィナールだ。
พอใช้เสร็จเราก็จะอยู่ในร่างนี้เลย ถ้าเกิดว่าเป็นเกมภาคเก่า ใช้เสร็จ คืนร่าง โคตรเปลืองอะ ถ้าโจมตีก็จะเปลี่ยนนิดหน่อยในช่วงสุดท้ายนะครับผม โอเค หมดแล้วกับ Flame ต่อไป Water กูเพิ่งเปลี่ยน ใจเย็นดิวะ อันนี้ไม่โดนเลย ให้กูเพิ่งเปลี่ยน ให้กูยิงก่อนก็ได้ ไอ้นี่ สมกับเป็นตัวร้ายจริงๆ ต้องมีการขัด พอเปลี่ยนเป็นฟอร์ม Dragon แล้วการโจมตีในช่วงสุดท้ายมันจะเปลี่ยนตอนเป็น combo แต่ถ้าเกิดว่าอยู่ในฟอร์มธรรมดาเนี่ย การโจมตีมันจะไม่เปลี่ยนในช่วงสุดท้ายนะครับผม อันนี้เปลี่ยนเป็นดาบคู่ เมื่อกี้เป็นดาบเดียวเนาะ
まとめていくぜ。
โอเค ต่อไปเฮอริเคน
とっとと片付ける。こいつはどうだ。フィナールだ。
ตายซะละ มันยังไม่ตายมันแค่ชิ่ง
俺がいる限り、誰一人絶望させやしない。
ไปต่อ เอาให้ครบ อย่าให้มีคนมาขวางนะเว้ยในช่วงสุดท้ายเนี่ยดาบคู่ ดาบคู่ อันนี้ติดมุม ไอ้ติดมุมแล้วมองไม่เห็น ต่อไปเลยแล้วกัน แลน
次はこれだ。
ดิน แปลง่ายดีว่ะ ขวาง ไอ้บ้าไหน ไอ้บ้าไหนมันยิงเมื่อกี้ มันยิงได้ทุกตัวนี่มา ไอ้นี่หรือเปล่า ดีเฟนเดอร์ก่อน ตามด้วยดราก้อน ทุบมุมไปเลย
まとめていくぜ。
โอเค แลนเสร็จแล้ว ต่อไปก็เป็นออดราก้อน
こいつで決める。
ใช้ให้คุ้มจริง
フィナーレだ。フィナーレだ。
ทุบไป ก็มันแค่เอาดราก้อนมาเปลี่ยนนั่นแหละวะ
フィナーレだ。
<laughs> ไม่ใช่อะดิ เอามารวมกันตามชื่อจริงๆ อ๋อ เดียว ยังเหลืออีกร่างด้วยนะครับผมอาจจะเป็น Special Rush ก็มังกรแดงแหละวะ โอเค เปลี่ยนเลยแล้วกัน
絶望なんてさせないぜ。よかった。
Special Rush นี่ดูยังไงก็มังกรแดง มันแค่เปลี่ยนจากส่วนที่สีขาวเป็นสีแดงแค่นั้นเองอะ เนี่ยแดงทั้งตัว
どうしたものか。
ไปโอเค หมดละ <laughs> โอเค ก็เหมือนกับคลิปของโฟเซ่นะครับผมเดี๋ยวเราจะตัดไปเป็นตอนที่ใช้
決まったな。
Infinity อีกทีหนึ่ง แม่
終わったらゆっくり休もう。
มันก็นะ จริงๆมันก็ควรให้มาหมดในครั้งเดียวนะให้เปลี่ยนบางทีคนอยากจะใช้ออดากอนไปพร้อมกับ Infinity เลยอย่างเงี้ยก็ใช้ไม่ได้ดิวะ ต้องเปลี่ยนมาเป็นอีกทีนึง คนใช้ Infinity ก็อาจจะอยากจะใช้ออดากอนในเวลาเดียวกันก็ได้ แหมโอเคก็ไปเจอกับตัวของ Infinity เลยแล้วกัน ทำการเปลี่ยนเป็น Infinity เนี่ยก็จะเป็น Infinity ปกติก่อนแล้วก็จะกลายเป็น Infinity Dragon นะครับผม แหมสองโหมดอีกแล้ว มันก็ดี แหม Infinity Dragon Go ใช่ไหมชื่อเต็มมึงเนี่ยมึง จะใส่ Go มาทำไมเพราะตัวมึงสีทองอย่างเงี้ย <laughs> มันก็จริงกันแหละว่าจริงๆ Infinity Dragon เฉยๆอะไรก็ได้นะไม่ต้องเติม Go ก็ได้ป่ะ ใส่มาเฮ้อะอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แหม่ ก็ไอตัวของ Infinity Dragon เนี่ยในภาค1กับภาค2ก็จะไม่เหมือนกันด้วยนะ ไอในเกมภาค1เนี่ย ไม่ใช่ดิไม่ใช่1กับ2 2กับ3อันนี้คือเกมภาค3ภาค 3เนี่ยพอเป็น Infinity Dragon เนี่ยจะมีหัวมังกรแต่ว่าภาค2หัวมังกรจะหายนะครับผมหายใน
さあ、ショータイム。
cutscene นะ <laughs> ใช้คำนี้ว่าหายใน cutscene แตกต่างกันอีกแล้ว
俺はすでに究極を超えている。
โอเค3 ตัว
とっとと片付ける。
ดีเคทอย่าใจเย็น อันเนี่ยอย่าเอาแตก <laughs> เดี๋ยวไม่คิดว่าเกาะมันจะแตก ขอเป็น Infinity แป๊บหนึ่งดิ ไม่ได้ตั้งหลักเว้ยไม่คิดว่ามึงจะมาตีกูก่อน โอเครถเจ๊งไปละ โอกาก็อย่าพึ่ง ขอเอาไอ้รถนี่ก่อน เนี่ยยิงมาเฉย
こいつで決める。
เอ้ยเลย <laughs> เลยโหรันเวย์มึงไกลขนาดนี้เลยวะเนี่ย
こいつで決める。
ปกติไม่ค่อยใช้ขวาน ทั้งแมปนี่มีแต่ระเบิด รถก่อนครับรถก่อนครับที่เหลือเอาไว้ที่หลังครับ <laughs> เข้ามาโดนด้วยนะครูไก่ โซก็เป็นโอโนเดล่าจริง อะไรอ่ะ <laughs> โดน3ตัวเลย เฮ้ยโอเค เอาโอโนเดล่าก่อนแล้วกัน เอาดีเกเข้ามาโดนอีกแล้ว อะไรเนี่ย เรียกร้องความสนใจอ่ะ นั่นแหละ <laughs> เรียกร้องความสนใจจริงๆนะเนี่ย ซึคาสะได้เป็นคนแบบนี้เหรอวะเนี่ย เมินนายไม่ได้ใช่ไหม <laughs> เข้ามาโดนอีกแล้วอะไรวะเนี่ย นั่นแหละจะตายละ เราจะตายละ โดน damage เยอะไป คือถึงเราจะโดนตีไม่ตันแต่เลือดมันก็ยังลดอยู่อ่ะ เลยโดน damage ไปเต็มๆเลย ระวัง damage ซะหน่อยละ ไม่งั้นนี่ตายแง่แง่ ขอรันเวย์ครับขอรันเวย์ จะได้ไหมเนี่ยรันเวย์เนี่ย cock up มาจากไหน <laughs> เตะดักไว้เลย เสียง cock up มันได้ยินชัดครับ โอเค นั่นแหละเสือก ดีเกียเสือกก็โดนไปด้วยกันเลยเราจะตายแล้วนี่หว่าโห อะไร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  นายคิดว่าจะทำเกาะแตกได้ง่ายเหมือนครั้งที่แล้วเหรอ ปันหน่อมี cock up โดดถีบด้วย เฮ้ย Infinity Go Dragon ไอ้ Dragon แล้วค่อย go ขอรันเวย์ก่อนครับขอรันเวย์ก่อน โอเครันเวย์พร้อม เพราะมันต้องสไลด์ <laughs> โอเค เนี่ยเราจะมีหัวมังกรน่ะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นภาค2เนี่ยหัวมังกรมันจะหาย ภาคนี้ใส่มาให้ครบไงภาค2มันลืมมั้วะ <laughs> ไม่ได้ลืมหรอกนะครับผมเขาจงใจถอดออก นั่นแหละ โอเคก็ผ่านตัวของวิซาร์ดไปเลยแล้วกันไว้เจอกันใหม่ตัวต่อไปกับการเปลี่ยนฟอร์มอีกแล้วคลิปหลังๆนี้มันจะยาวไปไหนวะเนี่ยก็ยังจะมีไกมูอีกตัวนะครับผมที่เปลี่ยนได้โอเคไว้เจอกันใหม่ตัวต่อไป
Take on the moving skies, I found the only way. I've gotta be blazing flash, be greater and you'll come away.
Yeah! So pass the beat, got the voice to fly.